ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องของคำสั่งนะคะ ในการส่งกระจาย อันนี้เป็นคำสั่งที่อยู่ในกลุ่มบล็อกควบคุมนะคะ เป็นคำสั่งส่งกระจาย ก็คือการส่งกระจายข่าวสารให้ตัวละครต่างๆรับรู้นะคะ แล้วจะมาคู่กับอีกบล็อกหนึ่งก็คือเมื่อได้รับนะคะ ซึ่งบล็อกนี้เมื่อได้รับข่าวสารก็คือจะปฏิบัติตามคำสั่งต่างๆนะคะ ก็คือถ้าเขาได้รับข่าวสารแล้วเนี่ย เขาจะทำตามคำสั่งต่างๆ ก็เราก็จะต่อบล็อกลงมาเลย สองบล็อกนี้ก็จะมาคู่กันนะคะ โดยในวันนี้เราก็จะมาทำสร้างสคริปต์เกี่ยวกับให้แม่มดเนี่ยเรียกตัวละครสองตัวออกมา พอเรียกออกมาครบแล้ว เราก็จะทำให้แม่มดเนี่ยพาตัวละครสองตัวนี้ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ สถานที่แรกของอาจารย์ก็คือโรงภาพยนตร์นะคะ สถานที่ที่สองก็คือทะเล สถานที่ที่สามก็จะเป็นโรงเรียน อันนี้ก็จะให้นักเรียนเนี่ยเลือกตามใจชอบเลย เราก็จะใช้การสลับพื้นหลังไปเป็นนะคะ เวลาเราจะสั่งให้พื้นหลังทำงาน เราก็ต้องไปคลิกที่ฉาก แล้วก็สลับพื้นหลังไปเป็นอันนี้นะคะ อ่ะ ก่อนอื่น เราก็จะมาลบตัวละครกันก่อน เราจะสร้างแม่มดนะคะ อ่ะ ไปที่ ไปที่แฟนตาซีนะคะ เลือกแม่มด วิช หนึ่ง ตกลง เราก็จะได้ตัวละครแม่มดขึ้นมาแล้ว ต่อไปเราจะเลือกตัวละครอีกสองตัวนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะเลือกเป็นปูนะคะ ต่อไปเราจะเลือกปู อันนี้นักเรียนสามารถจะเลือกตัวละครอะไรก็ได้นะคะ เห็นปูไหมเอ่ย ปูอยู่ไหน แคป วัน บี นะคะ อีกตัวหนึ่ง อาจารย์จะเลือกเป็นแฟนตาซีดีกว่า เอาเป็นยูนิคอร์นละกัน ม้าน้อย ปูม้า อ่ะ ถ้ามันตัวใหญ่ไปแล้วก็ทำให้มันเล็กลง อีกตัวหนึ่งม้าทำให้มันเล็กหน่อย ต่อไปเราจะมาใส่พื้นหลังกันนะคะ พื้นหลังในที่นี้เราก็ไปคลิกที่พื้นหลังแล้วนำเข้านำเข้าในที่นี้อันแรกอาจารย์จะให้เป็นอะไรคะ อันแรกอาจารย์ให้เป็น โรงภาพยนตร์ใช่ไหมคะ ลองหาโรงภาพยนตร์มีไหมเอ่ย อ่ะ The Movie อยู่ใน Indoor นำเข้ามาอีก อันนี้นักเรียนก็สามารถเลือกตามใจชอบเลยนะคะ ต่อไปอาจารย์จะให้ไปทะเล ต่อไปอีกอันหนึ่งอาจจะให้ไปโรงเรียน เลือก outdoor หาโรงเรียนก่อน School one ในตอนนี้เราก็ใส่ทุกอย่างครบแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาเขียนสคริปต์กันก่อน เราจะเรียกให้ สมมติว่าเราจะเรียกให้ตัวละครออกมา แม่มดใช่ไหมคะ ต้องเรียกให้ตัวละครออกมา ดังนั้นเราจะต้องเอาตัวละครอีกสองตัวเนี่ยหายไปก่อน ดังนั้นเราก็จะคลิกไปที่ปู แล้วก็ไปที่สคริปต์ แล้วใช้คำสั่งควบคุมเลือกเมื่อธงเขียวถูกคลิก เราก็จะให้มันซ่อนก่อนนะคะ โดยไปที่คำสั่งซ่อน ไปที่รูปร่าง แล้วให้มันซ่อน อีกอันนึงก็คือเหมือนกันเลย ทำซ้ำก็ได้ แล้วก็ไปที่ยูนิคอร์น อ่ะ ซ่อนเหมือนกันแล้ว อ่ะ ลองคลิกธงเขียวถูกคลิก อ่ะ ตอนนี้มันซ่อนแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะคลิกที่แม่มด เมื่อธงเขียวถูกคลิก เอาคำสั่งเมื่อธงเขียวถูกคลิกมาใส่นะคะ เราจะเรียกให้ปูออกมา แต่ตอนนี้เราจะใช้คำสั่งพูดนะคะ ไปที่รูปร่าง แล้วก็พูดสวัสดีเป็นเวลาสองนาทีเอามาต่อนะคะ แล้วก็ให้แม่มดพูดสวัสดี อ่ะ วันนี้แม่มดอยู่คนเดียว เราก็อาจจะใส่เหงาจัง เหงาจัง แล้วเราก็จะเรียกพูดว่าปูจ๋าออกมาหน่อย ปูออกมา แล้วเราก็จะใช้คำสั่งอะไรคะ ส่งกระจาย เอามาต่อนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะกระจายคำสั่งว่าอะไร ให้คุณคลิกที่ตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยม แล้วก็คลิกที่ใหม่ แล้วเราจะส่งกระจายอะไรออกไป คำว่าปูออกมา ตกลง อ่ะ คราวนี้เรา เรากระจายข่าวว่าให้ปูออกมาแล้ว เราก็ไปคลิกที่ปู เมื่อจากนั้นเราก็เอาบล็อกเมื่อได้รับ อ่ะ มันก็จะมีคำว่าปูออกมาแล้ว อันนี้คลิกที่ปูออกมา เมื่อได้รับข่าวสารที่ปูออกมา เราจะให้ปูมันอะไรคะ แสดง โดยไปที่รูปร่าง แล้วก็เลือกบล็อกแสดงออกมา อ่ะ แล้วลองให้มันเล่นดูนะคะ สวัสดี เหงาจัง ปิ้ง บวกมา นักเรียนอาจจะเพิ่มปิ้ง อะ อย่างนี้ก็ได้ ต่อไป เราจะเรียกให้ม้าออกมา เราก็ไปเลือกคำสั่งให้กับแม่มด อ่ะ พอปูออกมาเสร็จแล้ว เราอาจจะเอาคำสั่งว่ารอ รอหนึ่งวิ ไปที่ควบคุม แล้วก็รอหนึ่งวิ แล้วหลังจากนั้นค่อยส่งคำพูดว่าม้าออกมา เราก็จะใส่คำพูดว่าม้าออกมา เอามาใส่ ม้าออกมา ตอนนี้เราก็จะใช้คำสั่งส่งกระจายเหมือนเดิม ส่งกระจายคำว่าม้าออกมา พอคราวนี้เราส่งข่าวให้ตัวละครรับรู้ก็คือม้า พอม้ารู้เราก็ไปเขียนสคริปต์ให้กับม้า เมื่อได้รับ เอามาใส่ต่อ แต่บล็อกจะไม่ติดกันนะคะ เพราะ เพราะว่าบล็อกมันจะไม่ติดกันอยู่แล้ว เหมือนจิ๊กซอว์ เมื่อได้รับคำสั่งม้าออกมา จะให้มันทำอะไรต่อไป เราก็จะให้มันแสดง โดยไปที่รูปร่าง คลิกแสดงเอามาใส่ จากนั้นเราก็จะลองมารันกันดูนะคะ สวัสดี เหงาจัง ปูออกมา ชิง ม้าออกมา ชิง แล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะให้มันไปเที่ยวในที่ต่างๆ โดย เราจะไปเขียนคำสั่งที่ฉาก ในตอนนี้เราก็จะให้ฉากตอนแรกเนี่ยเป็นสีขาว เราก็เลือกเมื่อธงเขียวถูกคลิก แล้วก็เอาคำสั่งพื้นหลังมาใส่ โดยไปที่รูปร่าง สลับพื้นหลังไปเป็น ตอนนี้เมื่อธงเขียวถูกคลิก เราจะให้มันเป็นสีขาว เราก็เลือกไปที่พื้นหลังหนึ่ง หลังจากนั้นเราจะไปเขียนสคริปต์ให้กับแม่มด ให้แม่มดส่งกระจายพื้นหลัง เราอาจจะพูดว่าไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะกด อ่ะ อาจจะให้มันรอสักหนึ่งวิก็ได้ แล้วก็ส่งกระจายพื้นหลังไป อันนี้เราอาจจะส่งกระจายข่าวไปว่าให้ภาพยนตร์ลงภาพยนตร์ออกมา แล้วก็พิมพ์คำว่าภาพยนตร์ กดตกลง แล้วหลังจากนั้นพอเวลาส่งกระจายคำว่าภาพยนตร์ใช่ไหมเรา อันนี้เรากระจายคำสั่งไปถึงพื้นหลังใช่ไหมคะ เราก็ไปเขียนคำสั่งต่อที่พื้นหลัง เมื่อได้รับ เมื่อได้รับลงภาพยนตร์มาแล้ว ให้เปลี่ยนเป็นภาพยนตร์ก็จะแสดงออกมา เราก็จะใช้คำสั่งสลับพื้นหลัง ไปเป็นอะไรคะ The Movie Inside ต่อไปเราก็จะให้ไปเที่ยวในที่ต่างๆ อาจจะสลับไปเป็น หรือว่าอาจจะเป็นชุดถัดไปก็ได้นะคะ อันนี้ก็ให้นักเรียนเขียนอีกสองสคริปต์นะคะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดู รอ จากนั้นก็ให้สลับไปเป็นอะไรอีกต่อไปคะ Beach อีกอันหนึ่งก็รอก่อน แล้วก็สลับไปเป็นอันสุดท้ายไปโรงเรียน อ่ะ ถูกต้อง อ่ะ ตอนนี้มารันสคริปต์กันนะคะ สวัสดี เหงาจัง ปูออกมา ชิง ปูออกมา มาออกมา ชิง ไปแล้ว อ่า เรียบร้อย นักเรียนอาจจะใช้คำสั่งเพิ่มเติมนอกเหนือจากตรงนี้ก็ได้นะคะ อาจจะใส่คำพูดว่าโอมเพียงอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ให้เซฟไฟล์ชื่อว่า send นะคะ ไปที่ไฟล์บันทึกเป็นคอมพิวเตอร์ไดดี ปจุดหก room อ่ะ เลือก room เลย อาจจะเป็น อ่ะ room หกนะคะ พิมพ์ชื่อไฟล์ว่า send s e n d อ่ะ s e n d หก หก อาจารย์เลขที่ เก้าสิบเก้า ก็ เก้าเก้า หกหก ตามด้วยเลขที่นะคะ ปหก อันนี้ห้องไหน หนึ่งถึงเจ็ด ก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็เลขที่ เลขที่สองหลักนะคะ กดตกลง เราก็จะได้ชื่อไฟล์มาอย่างนี้นะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้คำสั่งของการส่งกระจายข่าวสารนะคะ เพื่อให้ตัวละครต่างๆรับรู้ข่าวสาร โดยเราจะใช้บล็อกเมื่อได้รับข่าวสารนะคะ เมื่อได้รับสาร ก็คือสองบล็อกนี้จะมาคู่กันนะคะ แล้วก็สลับพื้นหลังไปเป็น อันนี้เราก็ใช้พื้นหลังกับฉากนะคะ วันนี้อาจารย์ก็หวังว่านักเรียนจะสนุกกับการใช้โปรแกรม Scratch นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีอะไรมาให้เล่นมากกว่านี้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ